สบายดีทุกคน มื้อนี้ก็มาพบกับยายขันอีกแล้วเนาะ อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่านี่แหละพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็สิพาไปเบิ่งเกี่ยวหญ้าให้งัวเนาะ เพราะว่ายามนี้ก็เป็นยามไฮ่ยามนาพี่น้องเอ้ย เฮาก็บ่สามารถที่สิปล่อยงัวออกมากินได้เองตามธรรมชาติเนาะ เฮาก็เลยอาศัยเกี่ยวหญ้าตามคันแทนานี่แหละ ขึ้นไปไว้ให้งัวกินอยู่เทิงพู้นแหละ มันก็บ่แม่นหญ้าแก่เด้พี่น้อง หญ้าอ่อนๆจ้ะ เกี่ยวแล้วเฮาก็สิพู้นแหละ แบกขึ้นไปไว้อยู่เทิงพู้นแหละ มื้อหนึ่งก็เกี่ยวได้อยู่สี่กระสอบเนาะ ตอนเช้าก็สอง ตอนเอาแลงก็สอง ก็พอดีสำหรับให้งัวกินสำหรับห้าโตเนาะ แล้วก็อันนี้ก็คือตาง่อง แล้วก็ฉีดยาฆ่าหญ้าเนาะ เพราะว่าเข้าในนาก็ค่อนอยากมีหญ้าแหน่จักหน้อยเนาะ ก็ได้ฉีดยาฆ่าหญ้าช่วยไปนำ มื้อนี้ก็สิมายามลี่นำเนาะเด้ ปลาทอนาลี่ก็หลายเติบอยู่พี่น้องเอ้ย แต่มันสิลงลี่เฮาบ่นั่นแหละ ก็สิลองมายกขึ้นเบิ่งเนาะ ถ้าเบิ่งตาง่องเรายกขึ้นนี่สิได้อยู่บ่นี่ ก็ลุ้นไปนำเนาะแต่ละมื้อเนาะ ได้อยู่เด้อพี่น้องเอ้ย รอบนี้ก็บ่ค่อยหลายปานใดเนาะ มีปลาน้อยค่อนข้างหลาย แบบนี้เฮาก็เอาไปเลือกปลาไปหมกได้เนาะ แล้วก็เอาไปเฮ็ดปลาแดกนำ นี่ ได้อยู่พี่น้องเอ้ย แล้วบัดนี้เราก็สิยกขึ้นไปพู้นแหละ ไปเถียงนาน้อยเฮาคือเก่าพู้นแหละ ไปจัดการเลือกไว้หมกนำ แล้วก็เอาไปเฮ็ดปลาแดกนำเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าปีนี้มันก็ได้อยู่ปลาแดกประมาณ 3 หา 4 ถังแล้วเนาะ นี่ ได้อยู่ ปลานี่ก็เอาไว้หมกเลยเนาะ เลือกไว้หมกนำ ที่เหลือก็เอามาคั้นปลาแดกเนาะ อันนี้ก็เป็นเกลือนะ เฮาก็เทเกลือลงไป แล้วก็สิมีฮำอ่อนๆเนาะพี่น้องเนาะ ผสมกันเข้าไปนำ แล้วก็สิมาคนเล่คนเล่ให้เข้ากันแบบนี้เนาะ รู้สึกว่ามันโอเคแล้วสิ เฮาก็สิเอาไปไว้ในถังเนาะ ในถังแล้วก็ปิดฝาไว้อย่างดี บ่เปิดเด้พี่น้อง ปิดไว้อย่างดี เอาไว้กินปีหน้าเนาะ ขอบใจที่ติดตามรับชมยายขันเด้อ